วันนี้มาแกงส้มหน่อไม้ดองกันเนาะ ลวกน้ำสักทีนึง วันนี้แกงส้ม วันนี้พี่ติ๊กแกงใส่หัวปลากด วันนี้แกงส้มพี่ติ๊กก็เลยเพิ่มตะไคร้ไปหน่อยกันคาว ถ้าไม่ได้ใส่ปลาก็ใช้หอมแดงกับพริกแค่แค่นี้กะปิ พริกแกงเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ดอง เผื่อมีน้ำ หัวปลากด ตัวไปทำปลาเค็มไปแล้วเหลือแต่หัว ฟอร์ม น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามเปียก ค่อยๆใส่นะหน่อไม้ดองขาวเปรี้ยวอยู่แล้ว ชิม เดี๋ยวแล้วชิมอีกที ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้น เดี๋ยวก็ใส่ใบมะกรูด เสร็จแล้วจ้าแกงหน่อไม้ดองแกงส้มหน่อไม้ดองใส่หัวปลากด เสร็จแล้วจ้าแกงส้มหน่อไม้ดองใส่หัวปลากด จะมีตำเกิด <laughs> นี่จ้า มามาร้อนๆ